อย่างพระรับเงินทองจริงๆพุทธเจ้าก็ห้าม พุทธเจ้าบอกอันหนึ่งภิกษุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสักยปาจิตตี ภิกษุที่รับเงินทองตัวท่านต้องอาบัติปาจิตตีเงินทองเป็นนิสกีต้องสละทิ้งท่ามกลางสงฆ์ นะ แต่พระ เริ่มไม่สนใจคำพุทธเจ้าแล้ว นี่เป็นเหตุอย่างหนึ่งเหมือนกันที่พระไม่พยายามที่จะสอนคำพระศาสดาให้กับพวกเราทราบเพราะมันจะกระทบตัวท่านเอง แต่ถ้าตัวท่านปฏิบัติตามธรรมวินัยท่านก็จะกล้าสอนคำพุทธเจ้าออกไป ไม่เป็นไรประกาศไปเลยคำพุทธเจ้าอย่างนี้สอนอย่างนี้บอกอย่างนี้ใช่ไหม อ่า นี่มันก็อยู่ที่เราเนี่ยจะ ทำให้ศาสนาเสื่อมไปเรื่อยๆไหมปล่อยไปเรื่อยๆไหม <coughs> ลูกหลานและหลานเราจะทำยังไง นะไม่มีข้อมูลจริงอยู่เลย พุทธเจ้าบอกอานนท์ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย อานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลยอย่าเป็นคนสุดท้ายนะ ในคำสอนของพุทธเจ้านะ คงไม่อยากเป็นคนสุดท้ายมั้ง เพราะนั้นถ้าโยมไม่อยากเป็นคนสุดท้ายหนึ่งโยมช่วยส่งไม้ต่อนะส่งคำสอนพุทธเจ้าให้ลูกเราหลานเราบอกลูกอย่าเป็นคนสุดท้ายนะลูกนะลูกส่งต่อด้วยนะนะทุกคนช่วยกันส่งต่อส่งต่อส่งไม้ต่อนะ อ่าแล้วจะไม่เป็นคนสุดท้าย นะ <laughs> ถ้ารักพระพุทธเจ้าช่วยทำด้วยนะ <laughs> การบวชสามารถให้ผลอะไรได้กับใครอย่างไรหรือไม่ ถ้ามีผลแล้วต้องกำหนดเวลาเท่าไหร่อย่างไรในการบวช จริงๆการบวชจริงๆเขา เขา เรื่องบวชชั่วคราวตั้งใจจะบวชชั่วคราวนี้ไม่มีเพราะเขาเห็นโทษภายในสังสารวัฏเขาจึงออกมาบวช แต่ถ้าอยู่ไม่ได้ถึงค่อยออกไปอย่างนี้นะ ซึ่งก็ไม่จำกัดเวลาอะไรนะไม่ได้มี ได้ผลอะไรกับใครตัวเขาเนี่ยได้ผลคือละราคะโทสะโมหะได้เขาจะได้มรรคผลนิพพาน เพราะเขาเห็นว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นโอกาสว่างการที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วเนี่ยทำได้ยาก ฉะไหนเลยเราจะพึงปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะ นะออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิดนะเพราะเขาเห็นโทษภายในสังสารวัฏแล้วกลัวต่อความตายแล้วอยากจะหาวิธีแก้นะ บุคคลเกิดมาแล้วร่างกายไม่สมบูรณ์เป็นผลมาจากการกระทำของอดีต ของพ่อแม่หรือผู้เกี่ยวข้องจริงหรือไม่ไม่ละตัวเองนี่แหละตัวเองนั่นแหละเนาะ แล้วทำไมยังมีการทำนายอดีตอยู่เป็นนิจ อันนี้คนละคำถามใช่ไหมเห็นมาพ่วงกัน การทำนายอดีตนะมันเป็นอนิจจังหมดนะโยม คนที่พยากรณ์ได้ไม่ผิดพลาดเป็นหนึ่งไม่มีสองมีผู้เจ้าองค์เดียวเท่านั้น นะให้ทราบไว้เลยว่าพระองค์เป็นผู้เดียวที่พยากรณ์แล้วไม่พลาดอยู่คนเดียวที่เหลือเนี่ยอนิจจังหมดเปลี่ยนแปลงได้ ข้าพเจ้ามีข้อสงสัยมานานเหลือเกินอยากถามว่าจะทราบได้อย่างไรว่าใครบรรลุธรรมแล้ว บางคนบอกว่าตนบรรลุโสดาบันแล้ว แต่เขาก็ไม่ แต่เขาก็สามารถจะพูดอะไรก็ได้ เราจะทราบได้อย่างไรว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงอืม มันเป็นสิ่งที่ตรวจสอบได้จริงหรือ เรา แล้วเราเอาอะไรมาตรวจสอบสิ่งนี้ เพราะคำพูดใครๆเขาพูดกันได้ <laughs> เป็นเพราะโยมยังไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะนะ <coughs> ถ้าโยมศึกษาแล้วโยมเรื่องพวกนี้หมูมาก นะ อยากทราบเราจะทราบได้อย่างไรว่าใครบรรลุธรรมแล้ว ไม่มีทางทราบยันตาย นะ เพราะผู้เจ้าเนี่ยไม่ได้บัญญัติข้อธรรมให้ไปไปตรวจสอบใคร เวลาโยมผู้ชายคนนี้ทานข้าวอิ่ม โยมผู้ชายคนนี้รู้ไหมว่าคนนี้ทานข้าวอิ่ม ไม่รู้ตัวเขาต้องรู้ใช่ไหม และตัวเขาต้องไปถามใครไหมผมกินข้าวอิ่มอย่างครับ <laughs> เรา มันโง่เปล่า กินอิ่มแล้วไม่รู้ว่าตัวเองอิ่มใช่ป่ะตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นพระเจ้าเนี่ยให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วตามหลักธรรมตรงนี้คู่มือโสดาบันรวมไว้ให้แล้วห้าสิบเอ็ดนัยยะ ห้าสิบเอ็ดวิธีในการตรวจสอบความเป็นโสดาบันด้วยตนเองนะไม่ต้องพึ่งใคร ไม่มีใครสามารถชี้โยมได้ว่าโยมเป็นโสดาสกิทาคานาคาพระอรหันต์หรือใครชี้ใครได้นอกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์เดียว หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกพรหมติสสะพรหมที่เป็นอริยบุคคล <coughs> พวกนี้จะชี้ได้ ซึ่งพรหมพวกนี้มาชี้ภิกษุณีว่าเป็นอริยบุคคลขั้นนั้นขั้นนี้ พระโมคคัลลานะยังสงสัยพระโมคคัลลานะยังพยากรณ์ไม่ได้เลยขนาดเลิศทางฤทธิ์นะ ก็เลย แสดงฤทธิ์ขึ้นไปที่พรหมแล้วก็ไปถามติสสะพรหมว่าเอ๊ะติสสะพรหมทั้งหมดเหรอที่พยากรณ์อริยบุคคลได้ ติสสะพรหมบอกไม่ใช่เฉพาะที่เป็นอริยบุคคล นะ แล้วก็เล่าคุณธรรมต่างๆ จากนั้นเนี่ยพระโมคคัลลานะก็ ลงมากราบพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกเนี่ยไปคุยกับติสสะพรหมมา เขาบอกว่าเขามีข้อมูลอย่างนี้เขาพยากรณ์ได้อย่างนี้อย่างนี้ผู้เจ้าก็รับรองคำพูดของโมคคัลลานะที่ติสสะพรหมพูด แต่ถามโมคคัลลานะติสสะพรหมไม่ได้แสดงบุคคลที่เจ็ดให้เธอทราบหรอว่ามีอะไรบ้าง บอกไม่ได้ไม่ได้แสดงให้ผู้เจ้าก็เลยแสดงให้ครบสมบูรณ์นั่นคือพรหมก็ยังไม่รอบรู้เท่าผู้เจ้าเห็นนะอ่ายังมีอีกนิดหนึ่งอีก <coughs> นั้นไม่มีใครทราบหรอกโยมนะ วิธีตรวจสอบตรวจสอบยังไงตรวจสอบตนเองยังไง จบคอร์สนี้แล้วมีคนสะกิดไปสะเดาะเคราะห์กันไหมไปไหมอ่า ไปดูฤกษ์ไหมไปดูฤกษ์นะจะออกรถต้องดูฤกษ์ไหมอ่า ใช่ไหมเอ๊ะหมอเขาบอกให้เปลี่ยนสีรถนี่ไม่เหมาะนะ อีกคนก็บอกเอ้ยติดสติ๊กเกอร์รถคันนี้สีขาวนะ ปลอดโปร่งแล้วนะ เชื่อไหม ถ้ายังคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมงคลและดลบันดาลอะไรได้ นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่โสดาบันจะต้องละได้เรียกว่าตโกตุละมงคล เพราะนั้นโสดาบันเนี่ยดูมีคุณธรรมสองอย่างง่ายๆคือพ้นภัยเวรห้าประการ ถ้าโยมมีศีลห้าบริบูรณ์ศีลห้าบริบูรณ์ แล้วมีโสตาปัญญังคสี่คือเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย ผู้เจ้าบอกว่า ให้คนคนนั้นพยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว เห็นนะ ผู้เจ้าบอกไว้ตั้งห้าสิบกว่านัยยะ ไม่กลัวคนสำคัญผิดไปคิดว่าตนเองเป็นโสดาบันเหรอ ยิ่งสำคัญผิดยิ่งดี โยมลองสำคัญผิดว่าตนเองเป็นโสดาบันสิ ทำไมจะไม่ดีเพราะอะไร เพราะโยมต้องทำให้ศีลห้าโยมบริบูรณ์จริงไหม สำคัญผิดทั่วประเทศยิ่งดีใหญ่เลยทุกคนจะระวังศีลห้าของตัวเอง คนมีศีลห้าทั้งประเทศดีไหม โอ้โหสุดยอดเลยตำรวจไม่ต้องมีเลยไม่มีขโมยไม่มีการฆ่าใช่ไหมเออ เนี่ยผู้เจ้าถึงไม่กลัวไงการพยากรณ์ต่างๆของผู้เจ้าละเอียดละออมาก พิจารณามาครบหมดแล้ว นี่คือหลักธรรมในการตรวจสอบนะ <coughs> อ่าคำถามสุดท้าย บทสวดที่ว่านโมตัสสะภะคะวะโต เป็นคำสวดที่ใครบัญญัติขึ้นแล้ว ที่สังเกตยังปรากฏ อยู่ในพระไตรปิฎกก่อนจะบรรยายเรื่องราวเรื่องพุทธวจนะหรือบทสวดนี้เคยร่ำเรียนมาว่าเป็นคำพูดของเทวดาหรือพญานาคใช่หรือไม่อ๋อ ก็จะเป็นคำพูดของนางพรามณีบ้างนะ หรือว่าเทวดาบ้างที่มีศรัทธาต่อพระเจ้าแล้วก็ แสดงคำพูดที่นอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เองอย่างเนี้ยนะ นั้น <coughs> เราก็เลยเอาคำพวกนี้มาเป็นคำที่สรรเสริญต่อพระศาสดา นะ <coughs> โยมเคยเห็นภาพพระพุทธเจ้าไหม เคยกันใช่ไหม โยมเคยเห็นภาพพระเจ้าเนี่ย มีผมหรือไม่มีผม มีใช่ไหม แล้วผู้เจ้าสั่งให้ภิกษุโกนผมแล้วตกลงผู้เจ้าไว้ผมหรือโกนผม ฮะ มีใครมีใครรู้ มีใครรู้จริงเรื่องนี้ผู้เจ้ามีผมหรือไม่มีผม เห็นไหม ตรวจสอบยังไง นะ เราก็คีย์คำพวกนี้เข้าไป นะ ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะซึ่งวันนี้น่าจะมีมาแจกให้ด้วยนะในโปรแกรมแผ่นนี้นะ <coughs> นั้นผู้เจ้าเนี่ยถูกเรียกจากสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ย ว่าอะไร ว่าคนโล้นบ้างสมณะหัวโล้นบ้างอย่างนี้ จะมีพระสูตรหลายพระสูตรมากนะอย่างภารทวาชะ จะบอกกับผู้เจ้าว่าไอ้พวกสมณะหัวโล้นพวกเนี้ยแต่ก่อน ข้าพเจ้าคิดว่าไม่มีความรู้อะไรแต่เดี๋ยวนี้มาพอมาโต้วาทะแล้วเนี่ยจะรู้ว่าโอ้ นะสมณะหัวโล้นเหล่านี้เนี่ยมีความรู้มาก และต่อมาภารทวาชะก็ยอมมาเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง นะโหแต่ก่อนเขา โต้วาทะกันสู้กันน่าดูเลย อย่างภารทวาชะคนนี้นะ พูดว่า หยุดอยู่ที่นั่นแหละคนโล้น หยุดอยู่ที่นั่นแหละสมณะหยุดอยู่ที่นั่นแหละคนถ่อย นะ ว่าผู้เจ้าว่าเป็นคนถ่อย ผู้เจ้าใจเย็นมากเลยตอบยังไงรู้ไหม นะ บอกดูก่อนพราหมณ์ ก็ท่านรู้จักคนถ่อยหรือทำเป็นเครื่องกระทำให้เป็นคนถ่อยหรือนะ <laughs> ถามเหตุปัจจัยของการทำให้เป็นคนถ่อยรู้ไหมอะไรทำให้เป็นคนถ่อยภารทวาชะไม่ทราบอยากทราบอีกเนี่ยผู้เจ้าเลยบอกให้เลย นะ ดูก่อนพราหมณ์ ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟัง คนมักโกรธผูกโกรธลบหลู่อย่างเลวมีทิฏฐิวิบัติและมีมายาพึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย คนผู้เบียดเบียนสัตว์ที่เกิดหนเดียวแม้หรือเกิดสองหนไม่มีความเอ็นดูในสัตว์พึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย คนเบียดเบียนเที่ยวปล้นมีชื่อเสียงว่าฆ่าชาวบ้านและชาวนิคมพึงรู้ว่าเป็นคนถ่อย คนลักทรัพย์ที่ผู้อื่นหวงแหนไม่ได้อนุญาตให้ในบ้านหรือในป่าพึงรู้ว่าเป็นคนถ่อยนี่เยอะแยะเลยผู้เจ้าบรรยายยาวเลยเท่ากับภารทวาชะถูกอบรมไปโดยอัตโนมัติเห็นไหม <laughs> นี่จะมาว่าผู้เจ้าโดนอบรมซะเลยนะ ต้องกลับไปสอนตัวเองอีก นะ เนี่ยแหละ ทุกเรื่องเลยโยมข้อสงสัยในพุทธศาสนาเนี่ยหาได้จากพุทธวจนะเข้าใจไหม อ่า นะ ไปหาอุปกรณ์พวกนี้มาซะนะเนี่ยมือถือทุกคนมีอยู่แล้วนะโหลดเข้าไปเลยเข้ากึ๊บเนี่ยสแกนได้แป๊บเดียว นี่อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้ก็ เอส ที ซี นะ เอส ที ซี Samsung iMobile Welcome Motorola นะใช้ระบบของ Android ใช้ได้หมดเข้าไปใน Android Market นะแล้วก็โหลดข้อมูลตัวนี้ลงไปเราจะได้ข้อมูลทั้งหมดมานะ <coughs> มีคำถามเพิ่มเติมไหมนะ วันนี้เปิดโลกทัศน์ใหม่ <laughs> หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะ อาตมาเลยให้แหล่งที่มาที่ไปข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลก นะจากสืบทอดจากเสาหินอโศก ทั้งภาษาบาลีภาษาไทยให้โยมตรวจเช็คความถูกต้องได้ในทันที นะ โปรแกรมในการสแกนตรวจหา นะวิธีในการประพฤติปฏิบัติกายคตาสติอยู่กับลมหายใจ <coughs> วิธีตรวจวัดความก้าวหน้า ทิ้งอารมณ์ได้เร็วไหมใครเร็วดุจกระพริบตาเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนะวิธีตรวจสอบว่าได้ผลหรือยังโสดาบัน ดูศีลห้าของตนเองดูว่าตนเองหวั่นไหวในพระรัตนตรัยหรือไม่โสตาปัจจังคสี่นะ พอแล้วโยมพ้นนรกแล้ว เป็นโสดาบันได้แล้วเพียงพอแล้ว จากนั้นถ่ายทอดข้อมูลนี้ต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคำศาสดาเราเองนะ ไม่ถ่ายทอดคำผู้เจ้าจะไปถ่ายทอดคำใครโยมใช่ไหมอ่านะ นั้นก็ ฝาก สิ่งเหล่านี้ไว้นะ เพราะว่าผู้อำนวยการทั้งหลายเขาบอกว่าเขาทำคนเดียวไม่ได้ต้องอาศัยพวกโยมนี่แหละช่วยกันถ่ายทอดนะเราต้องทำเป็นปึกแผ่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ ทั้ง ครูอาจารย์ทุกคนไปยันผู้อำนวยการเลยนะ ไปยันผู้บริหารประเทศเราทำหมดนะตอนนี้อาตมาก็ฝึกพระนะ อย่างรุ่นที่แล้วฝึกไปเกือบห้าสิบวัดนะ วันแรกที่มาเนี่ยแบกเครื่องรางของขลังมาเต็มย่ามเลย หลังจากสิบวันอบรมไปกรอกพุทธวจนะตลอดสิบวัน ทิ้งหมดเลยเครื่องรางของขลังบอกไม่เอาละนะขอกลับเนื้อกลับตัวใหม่โอ้น่ายินดีมากนะ อ่าแล้วพระพวกนี้ก็มาจากทั่วประเทศโยม จากเหนือจากอีสานจากทางใต้นะ ก็จะช่วยไปเป็นกำลังให้พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา นะไม่ต้องมาเป็นกำลังให้อาตมามาเป็นกำลังให้พระศาสดาประกาศคำศาสดานะเรามาช่วยกันประกาศคำศาสดา นะ ทำเท่านี้ โยมก็จะสามารถหลุดพ้นเป็นอริยบุคคลได้จริง และคนที่เกี่ยวข้องกับโยมก็จะมีวิชาความรู้ มีมรรคมีองค์แปดเพื่อใช้ในการแก้ความทุกข์แก้ปัญหาความแก่เจ็บตายที่กำลังจะเข้ามาเยือน นะ นั่นนี่คือประโยชน์อย่างยิ่งในการที่พวกเราได้มาฟังธรรมวันนี้นะ ก็ขอให้ อานิสงส์ผลบุญตรงนี้ จงส่งผลให้ญาติโยมทุกคนนะที่ได้มา ฟัง พุทธวจนะในวันนี้นะจงเป็นผู้มีความ เจริญก้าวหน้าในชีวิต คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความปรารถนาเป็นผู้มีความเจริญก้าวหน้าในธรรมะของพระตถาคต ที่สุดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ